จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาคือเก่าจ้ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 พฤษภาคม 68 แล้ว มื้อนี้ก็เป็นแห่งวันโชคดีวันหมานของหลายๆคนเนาะจ้ะ ไปแม่บ้านสิพายางไปส้มพี่น้องพ่อใหญ่แล้วกำลังสิโลกาอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันเมื่อคืนอยู่ทางบ้านโพก็ตกบ่แห้งพี่น้องพ่อลิ่นๆนี่แหละจ้ะ บ้านหมู่เจ้าตกบ่พี่น้องฝนก็ได้ เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นาก็ยังบ่ทันได้มีเนาะค่ะเนาะ พอดีพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาตกกาไว้เป็นเดือนกว่าแล้วพี่น้องก็เลยพากันโลกดำ ดำไปดำมาก็สิเคิงหน้าอีหลีล่ะพี่น้อง ผู้ลางคนว่าหมู่เจ้าคือได้ดำไว้แท้ตุข่อยท่านได้ไถหุดแล้วอยู่ติ อันนี้คือเก่าล่ะพี่น้องดำแต่หัวปีก็แล้วรุ่นหมู่คือเก่าล่ะจ้าเซ็นสัญญาว่า2 เดือนคือเก่าล่ะพี่น้อง แม่นบ่พ่อใหญ่2 เดือนคือเก่าบ่ปีนี้ก็ได้
บ่อยากดำแล้วมันบังคับเองเลย
<laughs> อีหยังบังคับกล้าบ่
กล้าบังคับเนาะ
เดือนกว่าแล้วติ
ตกกล้าไว้เราบ่ดำ
กล้ากะโลกดีดีพ่อแม่พี่น้องตาแรกจ้ะนี่ ตาแรกข้าวเจ้ามะลินะคะข้าวเจ้าใหญ่
ว่าสิบ่ทันดำล่ะมันไฟบังคับ
บัดนี้บ่ทันดำก็สิดำบ่ทันแล้วบัดนี้ ก็สิบังสิเบิ่งไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะใครอยู่จานดำแตะหัวปี กาว่าได้จักหน่อยจักหยังบ่บังก็ใครอยู่ดีใครก็กล้าบังมาดำ
ว่าสิตกได้ถาน้ำฝนไปนะครับ น้ำฝนกับบ่มีไฟพี่น้อง
บ่มีดอกจ้าอันนี้สูบเอาพ่อแม่พี่น้องนี่
บ่ดำก็บ่ได้ไฟบังคับ
พอบ้านแล้วสูบใส่มื้อเช้านี่จ้านี่
บ่ดำก็จะถิ่มกล้าซื่อ
ถิ่มอีหลีแล้วเพราะว่าอั่นเฮา เดือนกว่าแล้วเนาะ พุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาลงไปดำให้ติดห้วยติดทางน้ำไหลพุ่นละค่ะ คือเห็นแหละพี่น้อง อันปีกายอัน พวกเฮาพากันไปดำไว้2 มื้อฝนเล็งมา2 มื้อก็ท่วม ไปสามก็บ่ขึ้นคือเก่าเนาะค่ะเนาะปีนี้ก็เลยแก้ตัว ว่าให้เขาติดแล้ว หาแต่ฝนบ่ทันได้มาง่ายว่าซั่นฝนบ่ทันมาก็สิพากันสูบน้ำใส่คือเก่าล่ะพี่น้อง ดำแล้วก็ได้สูบน้ำใส่คือเก่าล่ะค่ะ
ได้ก็บ่สุบได้ดอก สัวสิ
สูบใส่พ่อเจียๆไปล่ะ
ส่วนสิบกแห้ง
จะมันเป็นอย่างบุญอย่างคุณอยู่พี่น้องกล้ากะโลกง่ายง่ายเบิ่งเบิ่งเอาโลดค่ะ
ฝนรินมาเรื่อย
หลกดีคัก กล้าก็บ่ขาดบ่โผดเนาะค่ะเนาะ กล้าก็งาม กล้าก็หลกง่าย แถมดำแต่หัวปีจังซี่ก็มันเป็นพิเศษที่พี่น้อง มันๆ <laughs> ดำนามื้อละ 30 มัด มันๆ ติ ดำนาบ่เกิน 50 มัดจักมื้อพ่อแม่พี่น้อง ตะผัดลงมานี่ แต่ว่ามื้อนี้ไคแน่ก็บ่แดดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย บ่แดดเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าสวยๆ มากก็สิแดดคือเก่าล่ะ
แดดส่งแดด
จังว่าแดดกำลังออก ตอนเช้าๆ จังซี่ก็สิบ่ทันได้แดดพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาก็ 3 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ลาวก็สิหลกจัก 30 มัดก่อน จั่งค่อยไปไถคาด กำลังสูบน้ำใส่ไฮ่นาอยู่ค่ะ พู้นอยู่ติดห้วยพู้นล่ะพี่น้อง ไฮ่ติดห้วยติดหน้าฝายพู้นล่ะจ้า มื้อนี้ก็ได้ หลกกล้าถ่าน้ำ จะเตะมาทางนี้ มันถืกโคลน เบิ่งลาวมัดกล้าพี่น้อง ลาวมัดกล้าหลกดีดีค่ะ โอ้ หลกดีดีว่าซั่น ดำดีดี ลืมเนาะ
กล้าหลกดีดี
<laughs> กะหลกกล้ากะถืกอยู่ หลกกล้าหลกดีดีล่ะ มื้อนี้ลาวก็ได้ 20 กว่ามัดแล้วค่ะนี่ ใกล้ฮอด 30 แล้ว คือว่าล่ะเนาะ แต่ละมัดกันน่ารักน่ารักตะเปาะแตะแปะอยู่ เฮ็ดมัดใหญ่บ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้อง มันนานเบิด มันก้มโดน เฮ็ดมัดส่ำนี้แหละพอดี พอดีดำแซ่บๆ ได้เงยสองเทื่อก็เบิดมัดแล้ว ซั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ได้พากันหลกกล้า จะคอยสิได้ไปดำนา <laughs> พวกเฮาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
ครับ ไปแล้ว
เทิงเต้นเทิงฟ้อนเทิงมัดกล้าพี่น้อง